สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่างกอกก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่บ้านพ่อแดงนะครับและลุงแดงนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็โชคดีนะครับถือสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ห้าทั้งสองใบนะครับ รับไปสี่หมื่นบาทนะครับ งวดนี้เพิ่นสิได้ไปท่านใดไป ไปถามเพิ่นครับ ตามผมมานะครับ ไปถามเบิ่งเพิ่นสิได้จังใด ตามไปฟังพร้อมๆกันเลยครับตามผมมานะครับ โชคดีแต่งวดที่ผ่านมาน่ะนะ
โอ้
คือว่าถือรางวัลที่ หาไปสองใบเห็นปะ
รางวัลที่หาสองใบ
โอ้ยโชคดีครับแต่ว่า
จังว่า
เออ
บ่เคยถือจักเทีย
จังว่า
แล้วสองตัวท้ายก็ยังยากอยู่
เนาะ
ดวงเพิ่นเท่าใดบุ
ซื้อตั้งสิบสี่ใบเดียวกันไหมพอถึงจะใบไหม
เอาพ่อใหญ่
เออ
งวดที่ผ่านมาหันของข่อย สี่สิบเอ็ดใบไหม
สี่สิบเอ็ดใบ
อือมันก็สี่สี่พันกว่าหุ่นตัวเนาะ
ก็พูดแล้วเนาะว่าหน่อยดิ
เพราะว่าของข่อย ของข่อยก็ยี่สิบ ของข่อยก็ยี่สิบข่อยที่ข่อยร้อยซื้อดิดิ
เออ
ยี่สิบใบ ของตาแดงอีก ยี่สิบก็ใบ
เออ
ข่อยเลยว่าแม่ข่อยเลยว่าใช่ไหม วันนี้ข่อยซื้อสี่ห้าใบนี่ล่ะ
อ๋ออัน บัดนี้อัน ไฟแดงลูกแดงเพิ่นเพิ่นท่านใดไปนี่ฝันไป
บ่ได้ยินเพิ่นว่า
ได้ได้ยินเว้าบ่
บ่ได้ยินเพิ่นวางได้ดีหรอพ่อใหญ่
เราซื้อสลากไว้ไป
บ่
บ่
อืมบ่ได้ซื้อ
แต่แต่ว่าซื้อแต่ของอันของเจ้าอันบ่
เออข่อยก็ซื้อป้าข่อยก็เอาน้ำหมูข่อยก็หาอยู่ทั่วล่ะข่อยบ่ได้อีหยัง
ของ เออ เออ ได้ห้าใบแล้ว
ข่อยซื้อสามสี่ใบนี่ล่ะ
เออสามสี่ใบ
อืม
อันจำได้บ่มีมีตัวใดที่เน้นๆเนี่ย
ข่อยได้ โอ้ยข่อยได้ยินนับนับแผนว่า
เออ
นับแป้งเพิ่นซื้อ แปดเจ็ดพะนะข่อยก็เลยซื้อน้ำเพิ่นใบหนึ่งเท่านั้นล่ะแล้วก็ซื้อไปอีมาล้านจามจ้าไปทั่วที่ทั่วแดนข่อย
เออเออ เออ
หมู่ว่าหยังข่อยก็ไปน้ำหมู่ไปหั่นล่ะข่อย
เออ แต่ว่า
อาศัยดวงหมู่
แต่ว่าอันเน้นๆมันมันเป็นแปดเกตเนาะ แปดเกตของแต่แผนเคยถือดิ
น่ะน่ะแผนเพิ่นว่าน่ะน่ะแฟงสั่งน้ำเพิ่น
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นเอาหลายใบอยู่ข่อยก็เลย
ที่
น่ะแผนเลยว่าเหลืออยู่ใบหนึ่ง
เนี่ย
อยู่นี่ข่อยเลยเอาน้ำเพิ่นเท่านั้นล่ะ
โอ้ เรียกอาจารย์แฟงมันเถอะ เออเด้อ
จังว่าข่อยได้มาแต่ไสเขาบ่ฮู้ที่ไปที่มาเลยข่อยใหญ่
เออ มันก็คือว่าแหละเนาะ
เออ
เฮาก็ซื้อน้ำผู้
ข่อยข่อยก็ก็ซื้อว่าผู้ใดผู้ซื้อหลายก็ซื้อทุกคนซื้อนี่ล่ะใบหนึ่ง
เออ ซื้อน้ำผู้เพิ่นโชคดีเนาะเออ
จ้ะเออก็คือว่าอันอุดหนุนน่ะแผนนั่นล่ะใบหนึ่ง
อืม เออ
หั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
ก็เอาน้ำเขาหลายใบเลยดิที่มันนี่ก็ได้ของตะเพียนก็ได้
เขาบ่ถือ เขาบ่ถือก็แล้วไป
ก็เท่านั้นแหละเนาะ
เออ
โอ้เลขกันแปดเจ็ดนี่ของอาจารย์แฟงเนาะ
นี่ได้ยินนะแพนล่ะว่า
เออ
จังว่าเพิ่นได้มาแต่ไสที่ไปที่มาของบ่รู้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อหลายใบข้อยก็เลยซื้อนำเพิ่นซื้อว่านะแพนว่าเหลือหลายเหลืออยู่บัดนี้ใบหนึ่ง
เออ อืม เออ
ข้อยก็เลยว่าเออก็สั่นใบหนึ่งก็เอามาก็เลยว่าต่างอุดหนุนเพิ่นนำมาล่ะก็เลย
อืม
เอานำเพิ่น
ซื้อไว้หลายมื้อแล้วแม่นบ่
ซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ติ อันฝัน
มันเพิ่นว่ามันเหลืออยู่ใบเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้
ฝันบ่ให้ซื้อแล้วฝันเกี่ยวบ่
ฮะ
ฝันเกี่ยวบ่
บ่บ่บ่
เออ
เพราะไงข่อยข่อยเป็นคนบ่บ่แม่นว่าแม่นแม่นแม่นสมมุติว่าข่อยสิถือเลขนี่สิ
เออ ก็บ่ฝันแม่นบ่
ข่อยบ่เคยฝันเด้อืมข่อยบ่เคยฝัน้
โอ
ข่อยก็
เออ
ข่อยว่าโอ้ยจะมากินอีหยังเนาะมาเกิดข่อยว่าสิคือบ่ฝัน
<laughs>
คือบ่ฝันดีคือเขาเจ้าเนี่ยข่อยว่าสิเขาเจ้าฝันแม่นล่ะสะอวนเขาเจ้าเนาะ
เออ เนาะ
อืมข่อยแล้วบ่เคยนี่จักเที่ย
ก็อาศัยผู้เพิ่นฝันถูกแล้วเนาะ
งวดนั่นติ
เออ
เขา พากันลอยกระทงแล้วไปไปไปวัดป่าบ่ไปวัดป่าบัดนี้เลยไป
เออ
เลยไปเห็นรถรถรถอันเมสซี่ออม
เออ
มาจากกรุงเทพ ทั้งทั้งบ่รู้ว่าหลานมา
อืม
ไปวัดวัดป่าย่ามสองทุ่มกว่าเลยเห็น รถหลานจอดอยู่ เพิ่นเลยทายเลขเลขทะเบียนรถว่าป๊าดเพิ่นว่า ตัวเดียวกันเลยสันว่านี่เลขสามตัว
อืม
มีหนึ่งเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
บานนี้ อันจะลืมเด้อตาแดงเลยว่าสิเอาถ้าเอารถรถหลานไปให้หมู่นางนางอยู่อันขั้วเบิง
เออ เออ
เลยว่า อย่าลืมเด้อสั่นเพิ่นว่า อันเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกว่าสั่นว่า
เออ
เออเออเพิ่นว่าน่ะ จะหาว่าไม่บอกว่าซั่นตัวไหนล่ะตาแดงก็ดูเอาเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
บัดนี้อันพอดีกับอัน ไอไอเอ็มไอเอ็มมันนอนนอนอยู่วัดป่าเนาะมันว่า
เออ
อันเข้าเจ้ามามื้อนั้น เข้าเจ้าก็เลยอัน เขียนให้ก็ตัวเดียวกัน
เออ
นั่นล่ะเพิ่นเล่มันสื่อ
โอ
ว่าตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยมันสื่อ
้ กันสุดซื้อกันสองใบนี่
เออ
โอ้
เพิ่นเลยมันสื่อแม่พ่อใหญ่บัดนี้
เออ
อันบัดนี้รถร้านแลนแลนมาบัดนี้ข้อยก็ว่าโอ้ย เลขตัวนี้คืองามแท้ว่า
<laughs> เออ
เออ ความคิดเนาะ
เออ
เอาเลขตัวนี้คืองามแท้ออกแท้ๆละอ้อม มันตรงกันก็เลยว่าจังซี่
อ๋อ
อันนั้นรัฐก็บ่เว้าดินั่นรัฐเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นได้มาเพิ่นก็บ่เว้า
เออ เออ
อันบัดห้าเลขออกแล้วเพิ่นจังว่า เพิ่นจังว่าเลขตัวนี้
อืม
นะ อันก็บอกแตะมูซื้อยายหลุนก็เลยซื้อซื้อนำถือหกสิบบาท
โอ
อัน
้
บัดนี้ข้อยก็ซื้อหลายยายหลุนเห็นข้อยซื้อหลายๆยายหลุนเลยว่า ซื้อหลายๆเด้อยายหลุนว่าคันห้าเทียมันบ่ออกมันสิหมดหลายว่าซั่น
อืม
ก็เจ้าของก็ก็ก็บ่มั่นใจดอกแต่ว่าหั้งซื้อ
เออ
อันก็เลยเว้าปลอบใจเจ้าของว่า ออกตัวนี้ละ ออกตัวนี้ละ
โอ้ก็ก็เลยได้สลากสองใบเห็นบ่
อัน หาซื้อไสบ่ได้ที่พ่อใหญ่
เออ
บัดนี้อั่น อืมสมมติว่ามื้ออื่น มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่ล่ะเลขออกแม่นบ่
อืม
บัดนี้หาซื้อไสก็บ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดห้วยเม็กก็บ่มี บัดนี้เลยโทรไปถามมันยายเนียงมาพอดี อันมันก็หาดวงอยู่ดอกยายเนียงก็มาพอดียายเนียงสิไปลงสีเลยแวะมานี่ก่อนอันเบิ่งเด้อข่อยถามโทรถามบ้านเงินล้านให้ว่าซั่นเพิ่นสิยังบ่เพราะว่าอันอันลอตเตอรี่เพิ่นหลายพะนะ
อืม
บัดนี้อัน ก็เลยโทรไป มีพอดีสองใบแม่พ่อใหญ่
โอ้กันโชคดีเนาะแสดงว่าดวง
เออ มีมีพอดีสองใบบัดที่นี่พอตะเลขออกปุ๊บบ่
ดวงเฮาได้วันเออ เออ
ตะแดงมาเฮ้ย
เออ
มันมันทีมเลขหนึ่งที่ออกไปมันเอาศูนย์มาใส่ว่าซั่นมันว่ากษัตริย์เลยสิได้สามโตแล้วว่า
<laughs> เออเออ
ถ้าแม่นได้ใต้ดินสามโตเขาก็ได้หลายดิพ่อใหญ่ก็ซื้อ
เออถึกถึกใต้ใต้ดินนำบ่นี่ ใต้ดินได้บ่
ข่อยถือใต้ดินอันห้าร้อยห้าร้อยเงินมันมันทั้งล่างทั้งบนมันเลยได้หลายนะมันเล้ยได้เป็นห้าร้อย
โอ เออ เออโอ้
มัน ถือมันถือทั้งล่างทั้งบนนั่นแหมข่อยข่อยเลยได้เป็นเงินห้าร้อย
เออ แสดงว่าโชคดีเนาะอืม
เออตาแดงเพิ่นก็บ่เคยซื้อใต้ดินเพิ่นก็ซื้อร้อยหนึ่ง
เออ
แล้วเพิ่นก็ เพิ่นไปซื้อปุ๋ยมื้อนั่นลงท้ายก็มีแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแม่พ่อใหญ่ไปซื้อปุ๋ยหาถุง
เออ
อัน มันเขามาคิดเงิน
เออ
อันปลายมันก็เจ็ดเก้าเอ้า
เออ
ยายปองโทรมาสั่งอันสั่งสั่งของ
เออ
มาคิดเงินก็เป็นเงินสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เออ
อันตะแดงไปคิดเงินปั๊บปั๊บอยู่นะเอ้าพี่มันมันคือตะลงท้ายเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแต่มันสิออกแต่นี่แหละพี่เวลาเว้า
เออ มันออกตัวนี้แท้แล้วที่ <laughs> เออ
เออ เว้ากัน
เออ
อันมันสิออกตัวนี้ล่ะพะนาว่า
โอ้คัน คันดวงมีเหมือนซั่นเนาะ
เออ
ต้องจำให้มาให้เฮาได้ว่าซั่นเถอะ
การทำเป็นดวงมีกับบ่ยากนะพ่อใหญ่แต่อยากบอก
เออบ่ยากคันดวงเฮามี
อืมอัน พอดีเพิ่นเพิ่นเลขเขาไปส่งของเขาพอสั่งน้ำสั่งน้ำน้ำอัดลมบ่ไปซื้อหวยน้ำเขา
เออ
บัดนี้มื้อย่างมาแรงก็สิไปบวชซี่อยู่ขอนแก่นเนาะเขาก็เลยว่าโอ้ยอย่าว่าเด้ออันมาเอาเงินไว้ข่อยวางสิบ่มีเงินมื้ออื่นสิไปขอนแก่นตั้งแต่ตีห้าสิไปบวชซี่ข่อยวางสิพอดีละได้เงินไป
เออ เออ เออ
ไปทำบุญน้ำเพิ่นเออข่อยว่าน่ะนะ
ไปทำบุญเนาะ เออเออเอาดีเอาดีแล้วคันคัน
อัน
คันดวงมีเนาะ
เออบัดนี้อัน อัน
ให้ว่าเน้นกับเลขกันอาจารย์แฟงเนาะ
โอ้ข่อยซื้อน้ำตัวเดียวอืมข่อยซื้อน้ำไป
เออ ยังก่อเลขยังก่อ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเนาะตัวเดียวเนาะเออเอา
อืมข่อยซื้อน้ำเพิ่นตัวเดียว
โอ้ขอให้
ได้บินเดียว
เออเอฟ ซี มีโชคมีลาภนำเด้อ
อันจักสิเป็นจั่งใดดอกข่อยก็ซื้อน้ำเพิ่นไปซื่อๆดอก
เออป้าบนเด้อเออ ขอให้เอฟ ซีมีโชคมีลาภนำถือมีโชคมีลาภนำนำกันไป
อืม เออ
อ้าวขอให้ ถึงอีหลีเนาะเออโชคโชคลาภลาภอ้าวเออเอา
ให้ให้ได้ในไทยเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้ออ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับในท้ายคลิปนี้ผมก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ป้าบลซื้อสลาก ไว้แล้วนะครับหลายใบ แต่มีใบหนึ่ง มั่นใจ เลขมีที่มานะครับในวันที่ สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็ เลขมีที่มาของเพิ่นนี่ก็ได้มาจากอาจารย์แฟงนะครับเพิ่นก็ซื้อหลายใบเพิ่นซื้อน้ำนะครับมีแปดเจ็ดนะครับเพื่อมั่นใจตัวนี้นะครับไปกับบาลังนะครับเป็นแนวทางซื้อกินแบงของรัฐบาลนะครับวางไว้ เอฟ ซี และตำรวจทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็เลย ขออยู่ที่เพียงเท่านี้แต่ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกับแนวทางของแม่บนเด็กมีที่มาแปดเจ็ดตัวเดียวนะครับ รับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ